สวัสดีครับ ผมมีจังหวะที่ต้องบอกว่าเรียกรอยยิ้มนะครับ ในเกมระหว่าง SERBIA แล้วก็ UKRAINE ในคัดโอลิมปิก 2024 คู่นี้เนี่ยเล่นกันได้สนุกมากนะครับ สุดท้ายเป็น SERBIA เนี่ยที่เอาชนะไปได้ 3-0 เซตนะครับ โดยมีบอสโควิดเนี่ยเป็นตัวทำแต้ม คู่นี้ต้องบอกว่าสนุกมากนะครับ เล่นเร็วเล่นแรงเล่นหนักนะครับ ดูได้จากสีหน้าของนักกีฬาและโค้ชของทั้งสองทีมนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยหวังที่จะไปโอลิมปิกกันทุกทีมนะครับ ไปดูจังหวะที่ต้องบอกว่าเรียกรอยยิ้มได้ครั้งเดียวในสนาม ในจังหวะนี้เนี่ยเหมือนผู้เล่นของ SERBIA เนี่ยหันไปถามเพื่อนนะครับว่าสามารถเสิร์ฟได้หรือยังนะครับ แล้วเพื่อนก็ตอบมาว่าเสิร์ฟได้ เนื่องจากจังหวะก่อนหน้านี้นะครับมีการ challenge นะครับ แล้วก็เมื่อผล challenge ออกมาแล้วเนี่ยผู้เล่นรู้สึกว่ามันนานแล้วนะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยผู้ตัดสินยังคุยกับทีมงานข้างสนามอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เป่านกหวีดให้เริ่มเล่นนะครับ ซึ่งผู้เล่นของ SERBIA เนี่ยก็คิดว่าผู้ตัดสินเนี่ยเป่านกหวีดแล้วนะครับเนื่องจากว่าเสียงเชียร์ในสนามนะครับ เสียงดนตรีเสียงเพลงเนี่ยมันดังนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แล้วนักกีฬาเนี่ยก็น่ารักนะฮะขอโทษผู้ตัดสิน การแข่งขันของเกมนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับ แล้วแฟนลูกยางชาวจีนเนี่ยก็ ให้การเข้าชมนะครับเกือบเต็มความจุสนาม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมชาติของตัวเองลงแข่งก็ตามนะครับเรียกว่าคู่ไหนลงแข่งเนี่ยก็คือแฟนลูกยางชาวจีนเนี่ยเข้าดูกันเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่านัดนี้เนี่ยยูเครนเล่นได้ดีมากนะครับ ตบหนักตบแรงไม่แพ้ SERBIA นะครับ ถึงแม้ว่าประเทศเนี่ยจะอยู่ในช่วงสงครามนะครับ และผมก็ได้เลือกเอาบางช่วงจังหวะของการเล่นของคู่นี้มาฝากทุกคนด้วยนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าแรงมาแรงกลับนะครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันเลยนะครับ SERBIA จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ยูเครนรับมานะครับลูกหูแล้วดูเซตมาลูกนี้ยังรับได้อยู่นะครับ แล้วบอสโควิชจะตีลูกนี้เนี่ยครับยังไวเหมือนกันนะครับ ทั้งคู่เลย เนี่ยครับ SERBIA ก็เหนียว แล้วจะได้ตีลูกนี้บล็อกนึกว่าจะเสียแล้วยังได้อยู่ครับยูเครน เราจะได้ตี เอาหยอดหลังบล็อกครับผม นี่คือแค่บางช่วงบางตอนนะครับ มันมากๆนะครับคู่นี้ นี่คือการขึ้นบล็อกของยูเครนนะครับ จะเห็นว่าผู้เล่นของยูเครนเนี่ยขึ้นบล็อกติดกับเสาขาวแดงแล้วนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องการที่จะตีทัชบล็อกออกแน่นอนนะครับ แล้วดูจังหวะการวางแขนของบล็อกนะครับ แล้วก็ข้อมือที่หักลงนะฮะ จากที่จะเสียคะแนนนะครับ เป็นการบล็อกที่ให้ลูกเนี่ยเข้าไปตกในสนามของฝั่งตรงข้าม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟลุกหรือว่าตั้งใจนะครับ แต่ว่าการบล็อกแบบนี้ค่อนข้างที่จะเห็นได้น้อยนะครับ ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เราจะได้เห็นเทคนิคการเล่นนะครับ ที่แปลกตานะครับ แล้วก็เทคนิคใหม่ๆอยู่เสมอ จากบล็อกของยูเครนเมื่อกี้นะครับนึกว่าจะเสียคะแนนแล้ว แต่ว่าบอสโควิดเนี่ยก็ยังมือไวนะฮะคว้าลูกขึ้นมาได้ ว่าบล็อกยูเครนเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับ แต่บอสโควิดเนี่ยก็ยังไวเหมือนกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย